สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงการเงินของท่านในเดือนพฤศจิกายนค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าดวงการเงินของท่านสำหรับเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ดวงการเงินของท่านที่เกิดในราศีสิงห์ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะ ตามมาดูกันค่ะ อาจารย์จับได้ไพ่อัศวินดาบนะคะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ไม่ดีนะคะ การเงินของท่านจะเป็นไปอย่างรวดเร็วทำสิ่งใดไว้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นการออกไปทำธุรกิจด้านไหน การออกบูธหรือว่าการเดินทางไปไหน ท่านจะมีคนสนใจท่านมาก ดึงดูดมากเลย แต่ว่าการปิดการขายค่อนข้างยาก ดังนั้นวิธีที่จะทำให้สถานการณ์การเงินของท่านในเดือนนี้เนี่ยสำเร็จไปถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือท่านจะต้องใจเย็นๆค่ะ เหมือนกับว่าตอนแรกเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดี แต่ในตอนจบอะมักจะเสียทุกทีเลย อย่างนั้นเนี่ยไม่ว่าอะไรก็ตามให้ท่านใช้เวลาในการคิดคำพูดต่างๆนะคะ พยายามที่จะกลั่นกรองออกมาอย่างละเอียดรอบคอบที่สุด แล้วก็มี option ต่างๆ ให้กับคนที่จะเข้ามาพูดคุยเรื่องการเงินของท่าน เท่านี้ก็จะสามารถพลิกที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะปิดการขายหรือจบในเรื่องของการที่จะทำเงินของท่านให้เป็นกอบเป็นกำได้ดีค่ะ ถ้าหากท่านต้องการทราบดวงของท่านเพิ่มเติมโดยละเอียดนะคะ ก็ง่ายๆเพียงนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วก็โทรออก เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังดวงรายละเอียดของท่านในเรื่องการเงินสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ